รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะ เมืองไทยดีๆวันนี้แบมมาที่จังหวัดยโสธรพาคุณผู้ชมมาชิมไก่ย่าง ที่บอกเลยว่าที่นี่รสเด็ดมากๆ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปหาไก่ย่างกันนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาที่วัดบ้านกู่จาน วันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่ามาตรงกับงานนมัสการพระธาตุกู่จาน ซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมได้ดูทุงสวยๆไปแล้วใช่ไหมตอนนี้แบมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในซุ้มการทำทุงใยแมงมุม ตอนนี้อยู่กับคุณแม่บุญเสริมแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ คุณแม่จะมาสอนแบมนะคะ ในการทำทุงสวยๆแบบนี้เลย คุณแม่คะ
ค่ะ ค่ะ
คือทุงอันนี้เขาเป็นทุงอะไรคะ
เป็นธุงใยแมงมุมค่ะ
อ๋อเราทำขึ้นในงานนี้โดยเฉพาะเลย
ค่ะ ในงานพระธาตุโดยเฉพาะค่ะ เรามาทำเพื่อจะเป็นการนมัสการเอาไปถวายพระธาตุน่ะค่ะ
อ๋อ
งาน นมัสการพระธาตุ ซึ่งเป็นงานประจำปีของเรา เป็นงานใหญ่ระดับจังหวัดน่ะค่ะ
อืม อ๋อ งานนี้เกิดขึ้นทุกปีเลยใช่ไหมคะ
ทุกปีค่ะ
และ
ทุกวันเพ็ญเดือน 3 ของทุกปีค่ะ
อ๋อ
วันเพ็ญ เดือน 3
แล้วการทำทุงนี่คือมีวิธีการยังไงบ้างคะคุณแม่
ก็มีวิธีการคือทางเราเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุซึ่งแบบกระทรวงวัฒนธรรมดูแลอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็จะมีครูมาสอน
ค่ะ
ผู้สูงอายุ ก็คือทำขึ้นเฉพาะงานนี้เลยค่ะแต่ปีนี้เราอาจจะเริ่มช้าหน่อย
อ๋อ
ค่ะมันก็มีหลายงานอาจจะไม่เต็มที่เท่าไรค่ะจริงๆเราก็อยากจะเต็มที่แต่ปีนี้ก็นิดหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้วิธีการทำยากไหมคะเนี่ย
ก็ไม่ยากค่ะ
คุณแม่สอนหนูหน่อย
คือเราจะใช้ไม้แล้วแต่เราจะเอาขนาดไหนนะคะ
โอเค
เราจะใช้ไม้ใช้หนูใช้เชือก
ค่ะ โอเคตัวนี้ก็จะใช้เป็นไหมพรมใช่ไหมคะ
นะคะ พอ ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่ใช้ไหมพรมนี่ได้ไหมคะแม่
ได้ค่ะแล้วแต่เราจะคิดค้นขึ้นมาว่าเราจะเอาแบบไหนให้มันสวยอะค่ะ
อ๋อ โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือที่เห็นข้างในตอนนี้คือ
ทั้งหมด
ทำเองเลย
ใช่ค่ะทำเองเลยข้างนอกด้วยค่ะข้างนอกที่แขวนอยู่ข้างนอกใช่หมดเลยค่ะ
โอ้โฮ
ใช่หมดเลย
คือ คุณผู้ชมค่ะตัวนี้สิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้คืองาน handmade ทั้งหมดนะแล้วเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจความสามัคคีเขาเรียกว่าการทำแบบสายบุญน่ะทุกคนอันนี้คือการแบบเป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ สมัยก่อนมันจะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอยู่แล้วนะคะคือปกติสมัยก่อนเนี่ยงานประจำหมู่บ้านประจำปีประเพณีเรานะคะจะทำเป็นธุงใยแมงมุมแต่ว่าจะทำแบบ
เออ ค่ะ
ยาวๆ ใช้ไม้ยาวๆแล้วแขวนลงมาให้มันยาวอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะๆ
แต่ตอนเนี้ยคือเราก็ดัดแปลงให้เป็นพวงสวยกว่าอาจจะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
สมัยก่อนทำตั้งแต่ แม่เล็กๆนะคะ เป็นเด็กๆเลย
อ๋อ ค่ะ
คือต้องทำอย่างงี้ทุกบ้านก็ทำอยู่แล้ว
ค่ะ
บุญเดือน6จะทำประจำปีอะค่ะแต่ตอนนี้ก็คือทางกระทรวง
โอ้
วัฒนธรรมก็ท่านก็มีแนวทางคือมาสอนเราด้วยว่าเออควรจะเปลี่ยนเป็นแบบอย่างที่ให้มันสวยอะค่ะ
ค่ะ
ก็ออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย
โอ
ก็เป็น้ฝีมือผู้สูงอายุของตำบลกูจานน่ะค่ะ
ว้าว
ใช่ค่ะ
คุณแม่ขาหนูเริ่มต้นถูกไหมแบบนี้
ถูกค่ะแล้วก็
อันนี้ทีนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะให้แน่นก่อนนะคะ
โอเค
ให้แน่นก่อนแล้วหนูก็ ไขว้ไปไขว้มาให้มันแน่นนะคะ
อ๋ อ คุณแม่ขาแล้วตัวพระธาตุกู่จานนี่คือมีความสำคัญกับชุมชนของเรายังไงบ้างคะ
นี่ค่ะ สำคัญมากค่ะคือพระธาตุกู่จานเรากราบนมัสการพระธาตุกู่จานก็เหมือนกับนมัสการพระธาตุพนม
อ๋อ
ค่ะนี่เป็นพระธาตุองค์รองของพระธาตุพนมค่ะ
พระธาตุองค์รอง
ค่ะ
โอ
เพราะว่าสมัยก่อนที่เล่ากันมาที่แม่ทราบนะคะว่า
้
มี
ค่ะ
พระมหากษัตริย์รุ่นก่อนท่านมาพักที่ดอน ดอนลิงอะค่ะดอนปู่จานเราเนี่ยแล้วมาสร้างพระธาตุแล้วอีกองค์หนึ่งท่านก็ไปสร้างพระธาตุพนม
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งจะเกี่ยวเนื่องกันเลยอะค่ะแม่อาจจะเล่าได้ไม่หมดนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้แต่จริงๆแล้วเป็นพระธาตุที่ชุมชนเรานับถือมากๆค่ะ
อืม
มากๆเลยนะคะเป็นพระธาตุที่เก่าแก่และสำคัญมากของพวกเราอะค่ะ
เพราะว่าดูจากลักษณะขององค์พระธาตุแล้วมีความคล้ายกับองค์พระธาตุพนม
ใช่ค่ะแล้วองค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์มากคือไม่สามารถที่จะไปตกแต่งข้างบนได้เลย
อืม อ๋อ
ค่ะพระธาตุท่านให้เป็นอย่างงี้ถ้าเราจะตกแต่งก็คือรอบนอกเท่านั้น ค่ะ
อ๋อ
ถึงได้อยู่ยาวนานมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือเราไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นแบบรูปแบบ
ท่านไม่ให้ทำอะไร
original เลยใช่ไหมคะคุณแม่อันนี้ก็ถือว่า
ใช่ค่ะ เป็นของดั้งเดิมเลยค่ะ
ก็แสดงว่าตอนนี้ที่เราทำถือว่าเป็นงานนมัสการที่ไหว้องค์พระธาตุว่าอย่างงั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องของนักท่องเที่ยวมาแต่ละปีนี่เยอะไหมคะ
เยอะค่ะเยอะเริ่มตั้งแต่เริ่มงานตั้งแต่วันที่11นะคะ ก็คนมาทุกปีเลยค่ะแล้วมหรสพที่มาก็มีเมื่อคืนนี้ก็มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมา
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
คือแต่ละปีก็จะมีการจัดมหรสพที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ว้าว
แต่มันเป็นวัฒนธรรมของเราคือเป็นงานที่ทั้งจังหวัดเราอะให้ความสำคัญตรงนี้มากๆอะค่ะเหมือนกับพระธาตุพนมเลย
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือคุณแม่ต้องสอนหนูทำแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวหลังเสร็จนี้นะคะเดี๋ยวแบมจะพาคุณผู้ชมนะคะไปกราบไหว้สักการะนะคะกับองค์พระธาตุปู่จานกันค่ะเดี๋ยวตอนนี้แบมขออนุญาตทำก่อนนะคะ
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะ นี่ใช่ไหมคะหนูทำถูกแล้วค่ะ
โอเค
ค่ะ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตอนนี้แบมจะพาผู้ชมนะคะไปไหว้กราบสักการะพระธาตุปู่จานก่อนที่เราจะไปดูไก่ย่างบ้านแคนกันเดี๋ยวตอนนี้ไปไหว้องค์พระธาตุกันก่อนค่ะ
เหนือใต้สากมีคำบอกว่าฉันรักเธอ คำตอบพร้อมกันว่ารักเธอ ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
นี่นะคะก็คือองค์พระธาตุกู่จานทุกคนซึ่ง เป็นโบราณสถานที่คนในชุมชนบ้านกู่จานรวมถึงคนจังหวัดยโสธรนะคะให้ความนับถือซึ่งตรงนี้ก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่พุทธศักราช 7กันแล้วทุกคนยาวนานมากๆเลยค่ะ เมื่อคืนเยอะมากเลย ตึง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  เอาสามอันแล้วกัน โอ้ แล้วก็อีกอันหนึ่งเอาสีเขียว นี่ค่ะ60 บาทเนาะ นี่ค่ะนี่นะคะ60มา ไม่ได้กระติกเลยเหรอ อ๋อ ได้ขนมกลับบ้านวันนี้ ขอบคุณค่ะ <laughs> ได้แต่ขนม คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแบมพาคุณผู้ชมมาตำบลดงแคนใหญ่แล้วนะคะมาที่งานไก่ย่าง festival เป็นการรวมไก่ย่างที่รสเด็ดที่สุดซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญจะไปดูกันว่าไก่ที่นี่เขามีสูตรหมักยังไงและอะไรคือความพิเศษสวัสดีค่ะคุณพ่อ
จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อชื่อร้านอะไรแนะนำหน่อยค่ะ
ร้านพ่อแขกไก่ย่างครับผม
นี่พ่อแขกไก่ย่างเราอยู่กับพ่อแขกไก่ย่างนะคะตอนนี้
พ่อแขกไก่ย่างบ้านเดียนใหญ่ดงแคนใหญ่ครับผม
คุณพ่อขาหนูขอถามหน่อยว่า ทำไมไก่ย่างของบ้านตำบลดงแคนใหญ่ของเราเนี่ยมันพิเศษยังไงพิเศษกว่าที่อื่นยังไงคะคุณพ่อ
มันพิเศษกว่าที่อื่นคือไก่มันสดครับ ไก่สดๆเลยครับเชือดแล้วก็มาย่างเลยหมักแค่5 นาที10 นาที ไก่สิเป็นไก่ตัวละกิโลครับผม
ค่ะ
ตัวละกิโลสิหมักแล้วก็ย่างไปเรื่อยๆครับหมักแค่เกลือครับซอสกับ
โอ้ โอ้
ซีอิ๊วธรรมดานี่แหละครับ
ค่ะ แต่เห็น
หมักไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆครับผม
แล้วเรื่องของไฟล่ะคะมีความสำคัญยังไงบ้าง
ไฟก็ต้องให้บ่แก่เกินไปครับบ่อ่อนเกินไปไฟต้องเสมอกันพอดีเลยมันจังสิเสมอโตเวลาสุกมากก็สิเสมอก็สิงามก็สิเหลืองคือจังซี่ครับนี่ ก็สิเหลืองงามเป็นตากินผู้ใดมาเห็นก็จับแล้วก็บ่อยากวางหมดแล้วครับนี่
อย่างนี้เลย เนาะ
ครับผม
ต้องซื้อกลับไปเป็นของฝากใช่ไหมคะ
ครับผมต้องซื้อกลับไปเป็นของฝากให้ลูกให้เมียอยู่บ้านครับผม
แล้วทีนี้พอเรื่องของความพิเศษของเรื่องของการหมักแล้ว และทำไมคือถ้ามาที่นี่ต้องกินไก่ย่างของเรา
คือไก่ย่างที่นี่มันขึ้นชื่อครับมันขึ้นชื่อเป็นที่ประจักษ์ต้องมาก็ต้องวินมาก็ต้องกิน
ค่ะ
ใครมาก็ต้องกินต้องแวะซื้อกลับบ้าน แวะซื้อฝากญาติฝากผู้ใหญ่ฝากลูกฝากเมีย เข้ามาบ้านออกจากกรุงเทพมามันก็สว่างที่บ้านแคน
ใช่
ถ้ามาจากอุบลมันก็มาสว่างที่บ้านแคนมันจะเป็นจุดสว่างทั้งสองที่เลยมันจะพอถึงสว่างแล้วก็หิวหิวแล้วก็ต้องซื้อกลับไปฝากลูกฝากหลาน ต้องเข้ามาซื้อทุกคน
คือต้องบอกว่าตอนนี้คือไม่สามารถที่จะอธิบายให้คุณผู้ชมดูได้เลย หรือว่าได้กลิ่นเลยเพราะว่าตอนนี้มันหอมตลบอบอวนมากๆแบมยืนอยู่หน้าเตาตอนนี้คือแบบอดใจแทบไม่ไหวแล้วนะคะ
ครับผม
คุณพ่อขาแล้วการทำเนี่ยคุณพ่อเริ่มมาตั้งแต่แรกเลยไหมหรือว่าเราเป็นผู้ริเริ่มในแบบในตระกูลของเราอย่างเงี้ยค่ะ
คือ มันมียาย แกเป็น แกย่างอยู่ที่บ้านนี่แหละครับยายทวดยายทวดเขาเรียกยายเฟีย
ค่ะ
แกย่างมาแกย่างทีแรกก็แกก็ย่างธรรมดานี่แหละครับย่างธรรมดาย่างให้ลูกให้ผัวกินไปโรงเรียนนี่แหละ พอดีรถ ผ่านมาก็แวะซื้อ
ค่ะ
แวะไปแวะมาก็หนักเข้าหนักเข้าก็เอาเป็นธุรกิจส่วนตัวไปเลยก็แบ่งให้ลูกให้หลานทำตามหมู่บ้านก็เลยเป็นไก่ย่างบ้านแคนเท่าทุกวันนี้ ครับผม
เราก็เหมือนรุ่นสืบทอดว่าอย่างนั้น
รุ่นสืบทอดรุ่นเหลนหลอนแหล่นเลยครับ
แต่ว่าเห็นว่าไม่ได้มีแค่ไก่ย่างที่รสเด็ดใช่ไหมคะ
ครับผม
ยังมีน้ำจิ้มแล้วก็แจ่วของเราด้วย
แมนครับแมน
ว้าย
น้ำจิ้มแจ่วข่านี่แหละครับย่างข่าย่างหอมตำแจ่วนี่แหละ
อุ้ย ไหนไหนมีให้หนูลองชิมไหม
มีครับนั่น
ไหนโอ้ย
อยู่นี่ กระติบกับแก้วกับมานี่มานี่มานี่
นี่ อ้าวคุณพ่อจะพากินเองเลยนะคะ
เอาเลยครับเอาเลย
อันนี้คุณพ่ออธิบายหน่อยว่าอันนี้คือแจ่วของเรามีอะไรบ้าง
ข้าวเหนียวจิ้มเลยครับจิ้มเลยจะจิ้มเยอะ มีหอม ย่างหอมย่างข่า
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ตำแล้วก็มีน้ำมะขาม น้ำมะขามเปียก ให้มัน รสชาติให้มันเวลาเราตำแล้วมันน้ำมาหมักมาหมักมาก็ตำ
ค่ะ
แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปมันก็จะแซ่บ
บะ เว้าจังสี่กระโบเสือหรอกค่ะภาษาทินบ้านเฮา
ลองมึงครับลองมึง
พูดไปก็ไม่เชื่อเดี๋ยวต้องลองนะคะอ่ะเดี๋ยวโซยเลยค่ะคำใหญ่ ๆ เลย จิ้มค่ะ จิ้มจิ้มคำใหญ่ ๆ นี่ กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะอ่ะ
อ้าวดึงเอาขาไก่นี่
เดี๋ยวพอฝากซื้อนะ
จ้า
น่าใจ เอาไก่ผอมโอ้ยคือห่อนแท้ละคะ
ฮ้อน
กินผ่านเตาห่อนๆได้เด้นี่ ขออนุญาตนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ขออนุญาตเขาเรียกว่าแห้งนะคะ
กัดเลยกัดตั้งใหม่เลย มันยังแซ่บ
ใส่กับข้าวเหนียวค่ะ
แล้วก็จิ้มแจ่วสักนิดนึง
จิ้มแจ่วอีก
เผ็ด
ถ้าใครดูตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า มันแซ่บหลายค่ะพ่อ
ครับผม
มันแซ่บหลาย
ขอบคุณที่แซ่บครับผม
มันคักหลายค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ถ้าเป็นภาษากลางบ้านเราเขาเรียกว่า มันอร่อยขนาดเกินที่จะบรรยายได้ค่ะ คุณพ่อคะ คุณพ่อมีช่องทางการขายยังไงบ้างคะเนี่ย
ช่องทางการขาย คือเราซื่อสัตย์กับลูกค้าเราทำให้มันเสมอกันไก่ตัวละกิโลกับขีดหนึ่ง
ค่ะ
ทุกตัว แล้วก็หมักไปเรื่อยๆพอให้หมดเป็นวันเป็นวันเป็นวันไป
ค่ะ
เขาจะได้รู้ว่าเราสดทุกวันใหม่ทุกวัน ทุกร้านเขาต้องทำแบบนี้ทุกคนเขาถึงจะอร่อยไปทุกวันเขาจะได้ติดใจเขาจะได้มาคราวหลังเขาก็มาเขาก็แวะมาซื้อเรา
ค่ะ
มันถึงจะอยู่ได้
แล้วไก่ย่างของเราเนี่ยคือมันทำให้เราเกิดธุรกิจแล้วรายได้ดีมากไหมคะ
ก็ดีอยู่นะครับ มันก็ไม่ได้กลับไปกรุงเทพไม่ได้ไปค้าขายที่อื่นก็ทำอยู่ที่บ้านทำมาหาเลี้ยงครอบครัวที่บ้านทำมาหากินช่วยครอบครัวทำมาหากินพอให้ลูกให้หลานได้สืบทอดกันต่อไปทำไปเรื่อยๆมันจะเป็นธุรกิจส่วนตัวไปเลยครับผม
ยอดขายต่อวันของเรานี่ดีไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ30 ตัว 40 ตัวอยู่แค่นี้แหละทุกวันหมดก็กลับบ้าน
ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่อยากจะมาซื้อเนี่ย คุณพ่อช่วยฝากหน่อย ฝากช่องทางการมาซื้อ หรือว่าเชิญชวนให้คุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ตอนนี้ มาซื้อที่ตำบลดงแคนใหญ่ของเรามาชิมไก่รสเด็ดของเราหน่อยค่ะ คุณพ่อค่ะเชิญชวนหน่อยค่ะ
เชิญชวนเด้อครับเด้อให้มาซื้อไก่ย่างบ้านแคนมาบ้านแคนใหญ่เข้ามาเลยครับเขื่อนแก้วมาแล้วครับแล่นไม่เรื่อยครับประมาณ14 กิโลเข้ามาหักซ้ายไปเลยครับเข้าซ้ายไว้ไรแล่นเข้ามาในหมู่บ้านแล้ว มันก็จะมีแต่ไก่ย่างครับอยู่หันไก่ย่างมันจะมีร้านประมาณสัก10-20 ร้านนะครับเข้ามาเรื่อยแล่นมาเรื่อยครับเห็นป้ายร้านใดซิมเลยครับบ่ต้องเจาะจงว่าร้านใดแซ่บทุกร้านครับผมบ่ได้ว่าร้านนั้นร้านนี้แซ่บแซ่บหมดครับของแท้แล้วก็ไม่สดๆทุกร้านครับผม
แต่เห็นว่าคุณพ่อบอกว่า ถ้าร้านคุณพ่อต้องมีสโลแกนยกนิ้ว
ต้องมีสโลแกนต้องร้านพ่อแขกก็ต้องยกนิ้วโป้ข้างซ้าย
นี่
เสื้อลาย
เสื้อลาย
แว่นตาไปแก้เลยครับผม
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับผม
ไก่ย่างตำบลดงแคนใหญ่อร่อยทุกร้านนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณพ่อมากเลยค่ะ
โดยในการยกระดับไก่ย่างบ้านแคนเองค่ะ เกิดจากความร่วมมือหลายหน่วยงานทุกภาคส่วนในการสนับสนุน และหนึ่งในนั้นคือเทศบาลตำบลดงแคนใหญ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านนายกตำบลดงแคนใหญ่นะคะ
นายก
ท่านคะคือหนูค่อนข้างที่จะแปลกใจมากเลยว่าไก่ของเราเนี่ยมันมีความพิเศษยังไง จนเกิดเป็นงาน festival ขนาดนี้คะท่าน
คือไก่ย่างดงแคนใหญ่นี้มันมีประวัติมาตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีก
ค่ะ
นะครับ เพราะว่ามันเป็นรสชาติที่ไม่เหมือนที่อื่น นะครับ เพราะว่าสูตรผสมอะไรต่างๆนี่ชุมชน
ค่ะ
คือเป็นความคิดของคนโบราณก็แล้วกันนะครับ แต่ก่อนมันเป็นถนนเลนเดียว
ค่ะ
นะครับ แต่ก่อนนี่มีผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ แต่ก่อนเป็นไก่บ้านนะ
ค่ะ
แต่ก่อนเอาไก่บ้าน แล้วก็ส่วนผสมมีพริกมีเกลือมีกระเทียม
ค่ะ
แล้วก็ช่วงหลังๆค่อยมีพริกไทยแล้วก็มีน้ำปลาอะไรขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ก่อนมันเป็นแบบหมักแบบธรรมชาติเป็นไก่บ้าน รสชาติมันจะดีนะครับ ต่อมาช่วงหลังก็มาปรับปรุงขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
มาใส่พริกไทยน้ำปลา มันก็เป็นรสชาติดีขึ้นมาอีก
ค่ะ
นะครับ แต่จุดหลักๆของไก่ย่างดงแคนใหญ่นี่มันมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ พอดีมาจัดงานปีที่แล้วใช่ไหมครับ พอดีกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ชุมชนดงแคนใหญ่ก็รู้สึกว่ามันดีนะครับ รายได้เข้าชุมชนเวลาคนจะไปอุบลนะครับเขาต้องแวะทานข้าวเช้าข้าวเที่ยง
ค่ะ
แล้วก็ข้าวเย็นด้วย
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าไก่ย่างดงแคนใหญ่นี่มันมานานคนรู้ทั้งประเทศแล้ว รู้ทั้งโลกก็แล้วกัน
ค่ะ
ช่วงหลังๆมา
ท่านคะแล้วงานของเราเนี่ยงาน festival ที่จัดขึ้นเกี่ยวกับไก่ย่างของบ้านเราเนี่ยคือตอนนี้จัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่สองครับ
อ๋อตอนนี้ปีนี้ครั้งที่สองแล้ว
ปีนี้ครั้งที่สองนะครับพอดีก็มันเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับ หลังจากปีที่แล้วการจัดงานมัน แต่ก่อนนี่ไก่เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีใช่ไหม
ค่ะ
ปีที่แล้วมากระตุ้นเศรษฐกิจการรายได้เข้าชุมชน เพราะว่าคนที่มาขายไก่มีแต่ชุมชนดงแคนใหญ่
อ๋อ
ทั้ง 13 หมู่นะครับตอนนี้ก็ไปออกไปขายต่างจังหวัดยะโสอุบล
ค่ะ
<coughs> ร้อยเอ็ดอย่างนี้
ค่ะ
นะครับ แต่จุดใหญ่ ๆ ยังไม่มีใครจับขึ้นไปแมคโครแล้วก็โลตัสนะครับ มันขาดอย่างเดียวนี่แหละนะครับ
ค่ะ พอตอนนี้คือเราจัดงาน festival เป็นครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองแล้วครับผม
แล้วกิจกรรมที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมารวมถึงปีนี้ที่มีการจัด festival นี่คือกิจกรรมภายในงานมีอะไรบ้างคะ
มีหลาย ๆ อย่างนะครับ ผลิตภัณฑ์ในชุมชน
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ทอผ้า โรงงานผลิตกระเป๋า
ค่ะ
แล้วก็มีพวกผักอินทรีย์ปลอดสาร แล้วก็มีไก่ย่าง แล้วก็มีของกินหลาย ๆ อย่างนะครับดงแคนใหญ่มันมีคำขวัญอยู่
ค่ะ
นะครับ ก็คือต้นตำรับหมอลำขุนช้างขุนแผนนะครับ ดินแดนผลิตกระเป๋า
ค่ะ
แหล่งหล่อเสาปูน แล้วก็ศูนย์รวมไก่ย่างรสเด็ด
โว้
นะครับ มีสี่อย่างมีต้นตำรับของดงแคนใหญ่นะครับผม
ค่ะ อันนี้คือเป็นคำขวัญของตำบลของเราเลย
ของตำบลของเราเลยนะครับ ตั้งแต่คิดว่าตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีก
ว้าว อันนี้ก็คือสื่อเลยโดยเฉพาะท่อนสุดท้ายก็คือไก่ย่างรสเด็ด
ครับไก่ย่างรสเด็ด
เพราะว่าบ้านแคนนี่คือเขาโดดเด่นเรื่องของไก่ย่างมากแต่เห็นว่านอกจากของไก่ย่างแล้วน้ำจิ้มของเรานี่ก็คือรสเด็ดไม่แพ้กัน
ครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรของดั้งของเดิมของโบราณเรา เพราะว่าตัวนี้ก็มันบอกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีสูตรของแม่ค้าเขาทำอยู่ จากแม่สู่ลูกนะครับ จากลูกสู่หลานเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน
ค่ะ
นะครับ
สุดท้ายค่ะท่านนายกคะเดี๋ยวอยากให้ท่านนายกฝากหน่อย ฝากคุณผู้ชมที่รับชมอยู่รายการเราตอนนี้ มาลิ้มรสมาลองชิมไก่ย่างรสเด็ดของบ้านแคนกันหน่อยว่า จะมีรสชาติเด็ดตามคำล่ำลือของท่านหรือเปล่าอยากให้เขามาลองชิมกันฝากเชิญชวนรวมถึงชวนมาเที่ยวที่จังหวัดยโสธรของเราด้วยค่ะ
ครับอยากให้พี่น้อง <coughs> ทั้งประเทศนะครับ ผ่านมาดงเชียนใหญ่ อยากให้แวะชิมไก่ย่าง ที่บอกว่าไก่ย่างดงเชียนใหญ่รสเด็ดรสเด็ด แต่ถ้าพูดไปมันก็ไม่น่าเชื่อ แต่อยากให้มาแวะแล้วก็มาลองชิมดูนะครับ รสชาติไก่แล้วมันจะเป็นแบบไหนคือไก่มันเหมือนกันทั้งประเทศแหละแต่การปิ้ง การย่าง การหมัก แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ อยากเชิญชวนพี่น้องชาวทั้งประเทศนั่นแหละครับผมถ้าผ่านมาดงเชียนใหญ่คือจากยโสมาก็ประมาณ 36 โลก่อนเข้าอุบลนะครับผมมันจะมีไก่ย่างริมทาง เป็นเอกลักษณ์ของดงเชียนใหญ่เลยคือไก่ย่างริมทางนะครับถ้าพี่น้องผ่านมาก็เชิญชวนนะครับ เพราะว่าการจัดงานของไก่ย่างดงเชียนใหญ่มาจัดมา 2 ปีแล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีที่2นะครับ อยากกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน เพราะว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้นะครับไม่อยากให้คนออกนอกพื้นที่นะครับ อยากให้อยู่ชุมชนดงเชียนใหญ่ ไก่ย่างก็คนชุมชนดงเชียนใหญ่ก็ปิ้งกันนะครับ ตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องเดินทางไปไหนก็ทำกิจกรรมในชุมชนคือขายไก่ย่าง แล้วก็มีรายได้ส่งลูกเรียนแล้วก็ทุกอย่างนะครับ ฝากเชิญชวนพี่น้องทั้งประเทศนะครับผม
โอ้ต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ห้ามพลาด ซึ่งปีนี้มีการจัดแล้วและต่อไปก็จะมีแน่นอน วันนี้นะคะขอบคุณท่านนายกมากๆเลยนะคะ ที่พาแบมได้มางานดีๆ แบบนี้ เดี๋ยวมีแอบกระซิบด้วยว่าท่านนายกจะพาเราไปชิมไก่ด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะ เดี๋ยวแบมขออนุญาตนะคะ ลาพร้อมกับท่านนายกเลย ครั้งหน้าเมืองไทยดีๆของเราจะไปที่ไหนฝากติดตามกันด้วยวันนี้แบมและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี